โอ้ลมแห้งแท้ ลมแรงจริงๆ นั่งตากแดดน้อยๆนี่แหละ อุ่นดี สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ ทุกคนลมสวยๆเลย <laughs> นั่งฟิงแดดน้อยนึงเนาะค่ะเนาะ <laughs> อยู่ใต้ต้นมะม่วงนี่แหละค่ะ <laughs> บ่รู้ว่าสิมี <laughs> ขี้นกอีหยังลงมาบ่เนาะค่ะเนาะ กับนี่แหละค่ะทุกคนเมนูโปรดเมนูมักยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะขนมจีนน้ำยาผักหลายๆมาเด้อค่ะเด้อ ก่อนอื่นยายเพ็ญก็กราบขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกบอกว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะสุดกำลังใจเด้อค่ะคุณพ่อลูกนั่งอยู่มุมนั่น นั่งตากลม โกโก้โซดาประกบใส่หัวเลย ทุกคนน้ำยาปลานิลอ่ะใส่คอไก่ใส่ลูกชิ้นเนาะค่ะเนาะ ราดเลย ราดลงไป จานมาลืมเลย ซ้ำเนาะค่ะเนาะซ้ำ <laughs> มันบ่แม่นจานซ้ำ เอาไว้ก่อน ผักจะเป็นกับมีถั่วทุกคนกะหล่ำแต่กะ มีอันนี้ อหย่างล่ะ ผักแป้นค่ะทุกคนโอ้ยบางครั้งยายเพ็ญก็ลืมเนี่ย เพิ่งอ่ะบอกคุณทิมไปแม่ <laughs> ผักแป้นค่ะทุกคนค่ะกินกับนี่เข้ากันแห้ง ภาษาไทยว่าจังไดล่ะ ยายเพ็ญก็จำบ่ได้หรอกเนาะค่ะเนาะ เข้ากัน ลมสวยๆเลย สิว่าหนาว สิว่าหนาวกับบ่แม่น ทรงคือเนาะค่ะเนาะ ทรงคือ มีมื้อนี้แหละมีลม เมื่อวานแพ็คข้าวฮ้อนก็ฮ้อนเมื่อวานเมื่อยเอเล่เลย คุณทิมกับเมื่อย แพ็คข้าวหน้าบ้าน บ่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงยายเพ็ญบ่เนาะค่ะเนาะลมพัดไปจังซี่เนาะค่ะเนาะ ลมแห้งอยู่ค่ะ ได้91ถุง ใส่เหล้านี่ใบหมดเลย แต่ว่า ซุ่มที่ หน้าอื่นๆเนาะค่ะเนาะ หน้าอื่นๆนี่ก็คือสิเอาไว้อยู่ในบ้านนะคะทุกคนค่ะ หน้าแม่จังซี่เนาะค่ะเนาะ หน้ายายเพ็ญก็ยังอีกอยู่แต่ว่ามันหังเป็น หน้า ฝนบ่เที่ยวมันทางแม่ค่ะทุกคนค่ะ เขาบ่งาม ในทงละนิดละน้อยจังซี่นะคะ อร่อย บ่ทันได้แล้ว บ่รู้ว่าน้องสาวสิเกี่ยวอีกยามใดเนาะค่ะเนาะ ถ้าเกี่ยวก็สิได้ตากนี่ ก็สิได้ยาก คือเก่าค่ะทุกคนค่ะ คุณทิมเพิ่น บ่อยู่บ่เซาเนาะค่ะเนาะเพิ่นคนมัน เพิ่นก็สิเฮ็ดคือเก่า ของไผก็ซ้ำ <laughs> ถ้ามาตากอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ เที่ยงสิ น้องชาย สิมากลับเข้าซอยบ่ให้เขาซอยค่ะทุกคนค่ะ บ่ให้เขาซอยบ่ให้เขากลับบ้านคืน เขามากลับเข้าซอยเราอยู่เด้หมู่น้องหมู่หนุ่มเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเราหั่ง ไล่ <laughs> น้องกลับคืน <laughs> เฮ็ดเองว่าซั่น ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อคำใหญ่เนี่ยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เลยได้ ไปช้อปปิ้ง ไปซื้อกับข้าวกับน้ำเนาะค่ะเนาะ กับข้าวกับน้ำคุณทิมนำ เพราะว่าคุณทิมนี่บ่ได้ออกนอกบ้านหลายมื้อแล้ว แล้วเฝ้าบ้านเฝ้าเขาเนาะค่ะเนาะ มื้อที่ยายเพ็ญพาน้องไปหาหมอ วันศุกร์เนาะค่ะเนาะแล้วกับอยู่บ้าน กับข้าวกับน้ำรอจังซี่นะค่ะ ยายเพ็ญกินแบบมันแซ่บดี กินกับผักแป้นเข้ากันได้ กินแล้วก็สิ ย่างไปสวนเนาะค่ะเนาะ ไปหาแม่ค่ะทุกคนค่ะ นัวๆ โอ้โซดาไปแล้ว เสียงเพลงมาเลยค่ะทุกคนลมพัดมาเนาะค่ะเนาะ บ่รู้ว่าสิติดลิขสิทธิ์บ่ กลับมาหยังไปหาพ่อแม่โกโก้ ไปหาพ่อเลยไป คุณกิมเพิ่นดีใจเด้ ว่าเพิ่นได้ข้าวหลาย <laughs> หน้าบ้านได้ข้าวหลายแล้วค่ะ ใส่เราไว้ ใส่เราไว้หมดเลย อร่อยเลย ขาดเธอขาดใจไม่นึ่ง นัวนัวนัว ลมแห้ง มีแดดจังซี่ก็ บ่ได้ฮ้อนอีหยังดอกค่ะทุกคนค่ะพอดี เบิ่งทรงก็สิ แล้วซ่าอยู่กับทุกคน เขายายเพ็ญเนี่ยความมันหลายหม่องเนาะค่ะเนาะ เข้ากันอีหลีค่ะทุกคนค่ะ กับแป้น บ่รู้ว่า ตอนนี้ข้าวโลจักบาทเนาะค่ะเนาะ ฮู้แต่ว่าตอนที่น้องชายยายเพ็ญเกี่ยวเอามาตากแปลงแรกอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ เอาไปขายได้โลละ 11 บาท 30 ตังค์ บ่รู้ว่าตอนนี้เท่าไหร่ ฮอด 12 บาทบ่เนาะค่ะเนาะ อยากได้ราคาแพงๆ เนาะ ทุกคน มันเฮ็ดยากเนาะ ทุกคนมาบอกมันยากเด้ เฮ็ดนานี่ ว่าแล้วเราก็ต้องมาลุ้นกับฟ้ากับฝนอีก มันบ่แม่นเรื่องง่ายเนาะค่ะเนาะ คันฝนหลายไป น้ำก็ท่วม ท่วมข้าว ท่วมน้ำ เอา คันน้อยแฮง ผลผลิตก็บ่ดี คือจั่งปีนี้เนาะค่ะเนาะ มันจั่งซี้แหมค่ะ ทุกคนค่ะ มันเสี่ยง เฮ็ดนานี่คือเสี่ยง เสี่ยงคักเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าชาวนาเนี่ยลงทุนเด้ ลงทุนบักอย่างคัก ราคาน้อยๆ จั่งซี้แหม จะได้หลายๆ เนาะค่ะเนาะ ได้ราคาหลายๆ ชาวนาก็มีกำลังใจเด้ มื้อนี้คือมื้อพักผ่อน ยายเพ็ญกับคุณทิมเนาะค่ะเนาะ มื้อพักผ่อน มื้อไปช้อปปิ้งออกข้างนอกเนาะค่ะเนาะ ได้รีแลกซ์แหน่ บ่รู้ว่าหม่องอื่น มีลมแบบนี้บ่ค่ะทุกคน บ้านจะเป็นลมแห้งนะคะเด้อ ยายเพ็ญแซ่บ หรือว่าเมื่อยก็บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะ <laughs> อ่ะแดดหาย ทุกคนแดดหาย อร่อยจริงๆ ลูกแต่ใกล้บ้านยายเพ็ญเนี่ย เริ่มเกี่ยวกันจะหมดแล้วค่ะทุกคนค่ะ ใกล้หน้ายายเพ็ญแถวนี้เนาะค่ะเนาะอ้อมข้างอ้อมแถวเนี่ยคือเขาเกี่ยวแล้ว เพื่อนเลยรอเพื่อน ยัง โกโก้ บ่ต้องมาลูก คือว่าไปหาพ่อมาหยัง ไปหาพ่อเลยไปหาพ่อไป ไปเลยอย่ามากวนแม่เด้อทุกคนเดี๋ยวลาพี่และน้องก่อนเนาะค่ะเนาะ กับเมนูโปรดแซ่บหลายค่ะทุกคน <laughs> ผักมันหลายเนาะค่ะเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะขอให้มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ